สวัสดีครับ เริ่มแล้วครับฤดูปลูกป่านะครับ เข้าหน้าฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ทีมงานกำลัง ขุดหลุมนะครับ เพื่อ ลงต้นไม้ ไม้ป่านะครับ เพื่อที่จะ ปลูกไว้นะ ทั้งล้อมขายนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ยืนต้นนะ นะครับ อย่างเช่นพยุงนะ ยางนานะครับ มะฮอกกานี ต้นสัก นะครับ พระเจ้าห้าพระองค์ นะครับ ก็ มีลงไว้ใน สวนนะครับ บางส่วนก็ปลูกไว้บ้างแล้วนะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับ นะครับ คาดว่าอีกสัก สองปีนะครับ ก็จะ สามารถ ล้อมขายได้ น่าจะสร้างรายได้ ได้ไม่น้อยทีเดียวนะครับ ก็ใช้ ระบบน้ำ โซลาร์เซลล์ นะครับ พลังงานธรรมชาตินะ พลังงานแสงอาทิตย์นะ ในการ รดน้ำนะ เพื่อ ให้ต้นไม้น้อยใหญ่นะครับ ได้เจริญเติบโต เดี๋ยวมาคอยติดตามกันครับว่า จะ นำต้นอะไรไปปลูกบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีพยุงนะครับ แล้วก็ กันพยุงมะฮอกกานีนะ นะครับ ยางนานะครับ ก็น่าจะใช้เวลา ไม่กี่ปีนะ ในการที่จะ ทำให้เจริญเติบโต งอกงามนะ ในการ รดน้ำพรวนดินนะ เป็นประจำนะครับ อันนี้ก็มาดูกันนะครับ ต้นไม้ที่ ปลูกไว้แล้วนะครับ ใน ไร่วันรักนะครับ ที่ คลองสิงห์นะครับ ว่าจะงดงาม แค่ไหน อันนี้เป็นต้นสักนะ ต้นสัก นะครับ ก็ปลูกไว้ ได้ ปีเศษแล้วนะครับ อ่า ข้างในก็จะเป็นพวกกระทงกระท่อมนะ ต้นกระท่อม มีต้นกล้วยด้วยนะครับ ก็ หลากหลายพันไม้เลยทีเดียวนะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กันเก่าเนาะ ครับกันเก่า งามดีทีเดียว นะครับ ในบ่อก็มีมีปลาเนาะ ปลาธรรมชาตินะครับ ก็เยอะพอสมควร อ่าครับมาดูต่อครับก็จะมีอันนี้ต้นสักเนาะปลูกมา ขุดล้อมมาจากคลองแปดนะที่บ้านสวนคลองแปด นะครับก็ตกเกือบสองปีแล้วนะ นะครับด้านในนู้นนะด้านในนู้นก็จะมี ก็จะมีต้นสักเหมือนกันนะครับ นะ นะครับ จะอยู่กลาง ระหว่างกลางต้นกระท่อมเลยนะครับก็ งดงามครับตามท้องเรื่องเลย อ่าสวยงามนะครับ ต้นสัก อ่า ด้านในนู้นนะครับไกลๆนู้นจะเป็นพยุงนะครับ พยุง ดูพยุง ในล็อกกลางนะครับจะเป็นต้นพยุง สวยงามครับ งามเลยนะครับ อันนี้เป็นกันเก่าหรือมันป่านะ นะครับพวกนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ อายุเป็น หลายร้อยปีได้เลยนะครับ เป็น หนึ่งในเก้าไม้มงคลนะไม้พยุง นะครับ เรามีทั้งพยุงพะยอม นะครับ มะฮอกกานีนะก็เป็นไม้เนื้อแดงดีนะ นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วคนจีนนิยมใช้เขาว่า นะครับ ก็ปลูกไว้เผื่ออนาคตนะ สักยี่สิบปีนะค่อย มาดูกันว่าจะ โตมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ ไม้ป่าก็จะมี ปัญหาบ้างเรื่องหญ้าเรื่อง เอ่อ ไม้เลื่อยนะที่มัน พันต้นไม้นะอันนี้ก็ต้อง ต้องตัดนะ แกะออกนะไม่งั้นมันจะทำให้ต้น ไม่โตนะครับ ทำให้ต้นไม้ไม่โตนะ นะครับก็ดูแล้วเป็นธรรมชาติดีนะครับ มีนกมี ปลานะมี สรรพสัตว์ต่างๆนะที่มา อาศัยธรรมชาตินะ นะครับจากพื้นที่รกร้างนะก็ พลิกฟื้นมาเป็น ร่องสวนนะครับแล้วก็มี ต้นไม้นะจำนวนมากเลย นะครับ นะครับซึ่งซึ่ง ต้น มีต้น มะฮอกกานีไกลๆนะครับ อันนี้ก็ล้อมจาก บ้านสวน Wanrak นะมา ปลูกไว้ที่คลองสิบ นะครับไร่ Wanrak นะ นี่ก็เป็น ที่ภรรยาเนาะนะครับก็ มีเนื้อที่ไร่เศษนะ ปลูกต้นไม้ได้เยอะพอสมควรทีเดียว นะครับแล้วก็ อนาคตอาจจะ แบ่งพื้นที่นะไว้ ให้เป็น สำนักงานนะแล้วก็ ให้บริการคนพิการได้ด้วยนะ อันนี้ก็ต้องว่ากันไปในส่วนของ อนาคตข้างหน้าเลยนะครับ ในตอนนี้ก็ ทำเรื่องของการเกษตรนะ คนพิการกับการเกษตรดูว่า ผลที่จะตามมานะครับ หรือปัญหาอุปสรรคที่จะเจอเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับก็จะได้ แก้ปัญหา นะครับแล้วก็ ให้ เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะ นะครับ มีกล้วยน้ำว้าด้วยนะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยกับการ ทำไร่นะทำสวนนะ ปลูกป่านะ ถามว่าจะกินอะไรนี่แหละครับ กล้วยเนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ากล้วยเนี่ยมักจะได้ผลผลิตไว อ๋อกินได้ นะครับ มี มีปลานะมีปลาในในบ่อด้วย อันนี้เป็นต้น พยุงนะพวกเราเห็นไหมครับต้นพยุงอยู่หลังเสา เห็นไหม อยู่หลังเสานะครับต้นพยุง อันนี้ปลูกนานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยโตเท่าที่ควรนะครับ อ่า ด้านในก็มีมีกล้วยนะมีกล้วยด้วย อันนี้เป็น นี่โซลาร์เซลล์นะ ที่ นะอันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะ พลังงานแสงอาทิตย์อ่า ต่อท่อลงไปในบ่อน้ำนะครับ อืม ในต้นมะฮอกกานีนะครับ โตแล้วนะครับโตแล้ว ต้นไม้ป่านะ หลากหลายสายพันธุ์ นะครับ กับทีมงานปลูกป่านะ ครับก็มี ด้วยกันสองคนนะครับ แล้วคอยติดตามกันอีกทีนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะนะครับเราจะอัปเดตอย่างเป็นระยะระยะนะครับในการ ปลูกป่าในฤดู ฝนครั้งนี้นะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ